สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอยู่กับ Gass D นะครับ ซึ่งผมอ่ะเปลี่ยนชื่อช่องมาตั้งหลายช่องเพื่อไม่ให้ซ้ำกับคนอื่นนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม End ไม่ได้เล่น map End กันนะครับ End เพราะมันมีชื่อ map ว่าแค่นั้นแหละ ผมเล่นในมือถือนะครับ ผมจะเล่นกับพี่กุ๋ยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจเรียกมีคนเสียงอะไรบางอย่างเข้ามานะครับ มา เดี๋ยวจะมาเริ่มเล่นกันเลย ยายกุยพร้อมยัง โอเค มา ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะครับ มา เรามาเล่นกันเลย ยายกุยอยู่ไหนนี่ มา ลืมชื่อท่าแล้วอ่ะ พอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนี่ลืมเลย มา อ๋อ นี่ไงสเปกาโต้ จำได้แล้ว สเปกาโต้ ฉันขอถามชื่อของแกได้หรือไม่ อ้า
จะตกน้ำทำไม
ヘブンゼット。 お前の能力がボロボロに。もし僕が主人公ならどうする？
วันนี้ผมจะไม่ต้องสนใจเสียงอะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังเล่นอยู่นะครับ มา คลิปนี้อาจจะลงช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งมาอัด เพราะว่าผมไปเรียนพิเศษมา ยาโร่ สเปกาโต้
もし僕が主人公なら
แกชื่อว่าอะไร
ヘブンゼット。
แมวเหมียว ไม่ใช่สเปกาโต้ ลืม
食らわせろ。どんどん。
โดนโจมตี
もし僕が主人公ならどう？お前に書き
สเปกาโต้
君の名を聞かせてもらえ。
ล้อเล่น เปิดเลย
キラークイーン。
ท่าไม้ตาย ไบเดส Yes sir.
やったぞ。
แกน่ะตายไปนานแล้วแว่
君にはセーフティーロックをかけさせて。僕に攻撃で
สเปกโต
お前に
คุณชื่อว่าอะไร What's your name?
最初はグー。
สเปกโต
もし僕が主人公ならどうする？僕は成長している。
What's your name?
てもらえない。
ไม่โดน
どんどん書きたい。
สเปกโต
クソカスどもが。
ตายแล้ว <laughs> ถ้าเกิดเสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วยลดเสียงด้วย วิดีโอนี้ อย่าเลย เซเบอร์ อยู่ไหนวะ พี่กูอยู่ไหนนี่ คนตะโต
もう一段食らわせろ。
สเวกสโต อยู่ไหนกันนะ ฮูเร่ เกิดอะไรขึ้น
君の名を聞かせてもらえない。たった今目撃し、そして触れ
สเปกโตอะ ไม่นะ โดนหน้าจอ ถ้าเกิดหน้าจอผมเป็นอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะมันเป็นสกิลอะครับ
カスどもが。
โอ้ แกก็มีพลังไม่เหมือนกันนี่ สเปกโต
君の名を聞かせてもらえない。
วัดวันนี้ยังไม่โดนอีก ซาบา
キングクリムゾン。
ยาโร่
帝王はこのディアボロストレイキャット。
สเปกโต
もう一段食らわせ。君の名
What's your name? ว่าตะกี้กูเกือบรอดแล้วนะ สเปกโต
このクソカス
ฮะ
ストレイキャット。
สเปกโต เฮ้ย
帝王はこのディアボロだ。その時。ストレイキャット。
เฮ้ย ไม่โดน
もう一段。君の名を聞かせてもらえない。
ข้ากำลังจะตายแล้ว
てもらえない。
ไม่นะ
ストレイキャット。帝王は食らわせ。お前がどう動
อย่าเลย ตัว เอ้ย สเปกโต โดนระเบิดตัวเองตาย โคตรโหดเลย ผมจะเลือกตัวละครเป็นตัวนี้แล้วกัน
クリムゾン
คิงคริมสัน ไม่เอาดีกว่า มันตัวเดียวกัน ไม่เอา เอาเป็น จอนโน โจพาน่า เรเควียม ถึงเวลาเรเควียมแล้วล่ะ これはレクイエムだ。 เอเล็กตัส ถ้าไม่รู้จักให้ไปดูโจโจนะครับ
お前が見て
โจโจ้
確かに真実。あんたは
ไร้ประโยชน์
滅びずにいられるのか。
ข้าไร้ประโยชน์
キングクリムゾンを見た者はそれにその時、帝王はこのディアボロだ。
คุณไม่
お前はどこへも
แกน่ะ
向かうことは
ตายไปนานแล้วล่ะนะ
真実に到達
ตายซะ บุระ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  ไร้ประโยชน์ บุระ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  ฮะ แกน่ะตายไปนานแล้ว ไร้ประโยชน์ แกน่ะ ตัวอะไรกัน แกก็เป็นผู้ใช้สแตนด์เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ Oh shit. อ้า อ้า เอือ
お前が見ているのは確かに。無駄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 。
ไม่เจ็บตัว ดูดเลือดอ่ะ ไม่นะ อ่ะ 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 เจ็บ คุณไม่ไหวแล้ว
お前が見ているのは確かに真実だ。あんたは果たして滅びずにいられるのかな。
วิ่ง นี่ ท่าไม้ตายของฉันนั่นแหละ ก็คือ ดูดิ
あんたは果たして滅びずにいられる。
เปลี่ยนตัวแป๊บ จะเลือก
キングクリムゾン。そのまま帰った方がいい。
ฉันน่ะเห็นอนาคตของแกแล้วล่ะ แต่ว่าแกอยู่ไหนกัน หานี่ เอานี่ไป
キングクリムゾンを見た者。
Thank you.
この世にはいない。帝王はこのディアボロだ。
แย่แล้ว คุณจบแล้ว เอานี่ไป เออ เฮ้ย เอานี่ไป แย่แล้ว เอานี่ไป แย่แล้ว
帝王はこのディアボロだ。お前がどう
ไม่
か全て見える。
ได้ แย่แล้ว ได้ งั้นฉันจะใช้ตัวที่โหดที่สุดของฉันแล้วนะ อมตะของข้า แทง ถึงเวลาตายของเจ้าแล้วล่ะ ดิโอ ตัดตอนบท รูหนอน มดดำไง รู้จักเปล่า มดดำ เล็บ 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 ไม่โดน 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 ได้ดิ ตัดบน ไม่โดน บทเรียน 5 บทเรียน 5 เย้ ฮูรา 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 แกน่ะ เอื้อ เอื้อ ไปไหนแล้วนะ เสือ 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 บทเรียนที่ 5 ฮูรา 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 ฮูรา
ありがとう。
เย้
すまない。
ชนะแก้แค้นให้แล้วนะ
さようなら。
ลาก่อน Very easy dude. รูหนอน เฮ้ย กูใช้ตัวอะไรนะ เฮ้ย แบบนี้ต้องใช้บทเรียน 5 ก่อนเลย ถ้าเป็นดิโอต้องเจอดิ เล็บ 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 รูหนอน มดดำหนีก่อน เพราะว่าขี้เกียจ แกน่ะจะต้องเจอ ไม่นะ ดูดิ ตัดบน ต้องไปที่รังหมอยของฉัน ไม่ดิ พูดผิด รังของฉันก่อนซะแล้ว เป็นที่ที่ลับที่จะฆ่าแกได้ เออ ฉันน่ะไม่มีวันตายในที่นี่หรอกนะ รู้ร้อน เฮ้ย บทเรียนหน่อยไหม อุรา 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 นี่ แกจะต้องโดน อะไร หายไปไหน คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ